หรือเอาซองมันไป
เอาซองบ่ว่าจะเอาซองนี่แหละแต่ว่าเอากาแฟซอง จักบาท
10 บาท
กาแฟส้มแล้วก็เหมารถเมียบ้านเด้อ นี่มันขายกาแฟก่อน หนาวยังอยู่ โอ้เดี๋ยวๆเพิ่มอีกผมอีกจะซ่องไงมันใช่หนีจะซ่องไง
มันบ่คักว่ะ
มันบ่คัก
เออเอามันลั่นแกะโลดหู
คือว่ากินส่ง มันแข็งกว่า
บ่ นั่นล่ะเออถึกใจเขาเฮ็ดบ่ดอก มันดังแจ๊ะโลดหู เดี๋ยวน้ำร้อนก่อนเด้อครับเนื้อน้ำร้อนได้บ่
ครับกดเอาเลย
อ้าวพอพอพอนี่ล่ะ
เดี๋ยวซื้อที่กินกัน มันสิทอนเงินเซย เออ ทอนเลย แต่บ่เครียดหรอกพี่ทอนมาเลยเสีย มีผู้มาซื้อกันกินเองจะเกี่ยวกัน ร้อย เมียหลวงควงปืน มากินกาแฟ เสียงดังปานเคียงสีลมมา ซุ่มอยู่ทางนอก หาผู้สาวมากินกาแฟถานยังบ่ง่วง
มีกาแฟขายจ้ะ
มีครับ
ว่าจะทำไมเนี่ย โคตรสำคัญที่แบบ ไม่หนาวเหรอ แต่ว่ายังบ่หนาว
มื้อนี้ข่อยคือเก่งอยู่บ่นี่ ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้นุ่งเสื้อกันหนาวนะข่อย
เออเป็นหนาวๆว่าข่อยเป็นไข้บ่เฮ็ดเวียก
ขี่นุ่ งเสื้อผืนนี้มาเลย
เป็นไข้บ่เป็นหนาวๆเลยดู
รู้สึกว่าเก่งผิดปกติอยู่มื้อนี้ ซุมื้อนี้นุ่งเสื้อกันหนาวตุสุตุสุมา ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ติดตามแล้วค่ะ ข้อยติดเจ้าตั้งแต่บ่แม่นหลายปีแล้วบ่ แต่ว่ามันข้อยติดเจ้าแล้วเดะ
หันเพิ่นส่งก็เอ้ยเพิ่นสั่งกาแฟ
ครับ เจ้าเอากาแฟหยัง ซองหรือชงเอา
เอาต้มอะเนาะมันจั่งบ่หวาน
ครับ
เอากาแฟดำบ่ต้องใส่กาแฟหลาย น้ำตาลบ่ใส่
พอบ่
ใส่อีกเท่ากัน อืม อีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวมันสิบ่เป็นยาให้ ให้กันนะข้อยเบิ่งกันก็บอกกัน โอเค
ก็คือบ่กินกาแฟสด คันกินกาแฟดำ
หือ คือกัน
บ่กินกาแฟดำคือบ่กินกาแฟสด แซ่บกว่ากินเนสกาแฟ
บ่เอาน้ำใส่อีกเต็มเลย
พอบ่
พอ จักบาท
15 บาท
กาแฟอิหยังก็แซ่บ
กาแฟสด
อ๋อ
มันสิบ่ระคายกระเพาะแรง คันเรากินกาแฟดำ
อืม อ๋อเราคั่วเอาเราเฮ็ดเอา
ซื้อในมันมาบดเอา
อืม อันในอะกิโล
เอาบดมา
ในกิโลเป็นพันเดะ
ครับแม่น
อือ อืม เพราะว่าหลานสาวมันส่งให้กินตื่นขึ้นมาส่งให้กิน ขอบคุณค่ะ
เจ้าสิไปไส
ว่าสิไปอั่นบ้านแคนโหราแหม ตำบลโหราแหม
มีคนมารับบ่
มี อือ
เอาไข่ลวกนำบ่กินเป็นบ่ไข่ลวก
กินเป็น มื้อวานซักไข่มาสามใบแล้ว
โอ้
เดี๋ยวบ่มีหม้องไว้ เพลงเพลงโตผู้เดียว
พู้นน่ะ
ตายแล้วตั่ว
บ่ตายดอก
ตายตายตาย
มันมีทางไปทางมาของมันคือเก่านั่นล่ะ รอนางที่เก่า ครับสวัสดีครับ รอนางที่เก่า
กินไข่เขาบอกให้กินมื้อละสองฟอง
ไปฟังความเขาคักหลายกินหลายกว่านั้นก็กินโลด
จักโมงจักตีอะไรหึ
ตีสี่กว่าจักนาทีนี่
อ๋อเออก็มาเร็วอ๋อออกทุ่มทุ่มกว่าเลย ทุ่ม45เออ เปิดหมดมื้อหมดคืนบ่
บ่ครับฮอด4 ทุ่มผมก็เก็บแล้วมันเบิดคน
อ๋อ
แต่ว่า5 ทุ่มเขาเจ้าก็ว่ารถทัวร์มันเข้าอยู่นั่นล่ะ
อืม
เข้าก็จักสิมีคนส่ำใด ตั้งแต่เที่ยว2 ทุ่ม3 ทุ่มมันก็บ่มีคนอยู่
อืม
สิมานั่งหิวนอนท่าอยู่นี่ก็ คือสิโพดโพด
<laughs>
แต่นี่ก็ได้นอนมื้อละ3 ชั่วโมงหนึ่ง
อ้าว ตุข่อยนอนนอนทุ่มหนึ่งตื่นตีสอง
เฮ็ดอิหยัง
ตื่นตีหนึ่งก็เฮ็ดหยังแหละ
ตั้งตื่นซื่อซื่อนี่
ตั้งตื่น
ฮ้วยมาเก่ง
ตื่นซื่อ
สั่วมันสิมีลูกมีผัวมันคือสิได้นอน
บ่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 
ขนาดว่าอยู่ตัวผู้เดียวยังตื่นตีหนึ่งอยู่ <laughs> มีลูกมีผัวนี่บ่สอดแจ้งข้อล้อ
อืม สำบาย ไอ้
เจ้ามาแต่ไสแต่กรุงเทพ
ตุข่อยมาจากอันสะพานใหม่กรุงเทพ
ไปอยู่ได้จักปีแล้วเจ้า
อายุ67
บ่ไปอยู่พู้นแหม
อ๋ออยู่พุ่นแต่อายุ13ปี
จนฮอด67 ปี
อืม
ปาดโธ่ ผมไปอยู่อายุ15ปี อายุ 21ปีหนีออกมา
ไผคะ
ฮอดกับปีกายกลับคืนไป3เดือน ใจสิขาด3เดือนว่าแม่น3ปี
โอ้
แต่กี้ม่วนคัก แต่กี้มันเป็นวัยรุ่นเนาะ
อัน อุ๊ยวัยรุ่นมันก็สุดยอด ตุข่อยก็ว่าตุข่อยม่วนคักไปเที่ยวไสไปได้หมด บัดเดี๋ยวนี้มันเฒ่าแล้วมันไปสิ่งยากลงรถลงเรือก็ยาก
นายรถติด ถนน เขาเอิ้นถนนอิหยังแถวอ้อมใหญ่
เออ
มัน12เลน
อืม
ยังบ่พอใช้อยู่แหม
บ่พอดอก
ถนนกับรถ
อืม
12เลนหรือ8 เลน
ข้อยว่าอยู่กรุงเทพอยู่ไปอยู่มามันก็เซ็งเนาะคนมันหลาย
โอ้ย
อีเก้มึงโทรไปหาน้องไป
เดี๋ยวลงสายก่อน
บ่สายแล้วเดี๋ยวมันมาเดึกอีกเดี๋ยว เอาแบบไหนนี่
จ้ะ
แห่เห็นมึงว่าอันนั่งรถมานำกัน
ในตะวันมันอยู่
อืม
เออมันก็ไม่ขึ้น
มันก็โทรไปสิบ่มีเลย เออ เอาที่เคย คือมันบ่มาเลยหลายมันหน่อยเลยตัวเป็นเรื่อง เพราะว่ามันสิเป็นเรื่อง นั่นๆๆๆไปนำบัด เพื่อตัดเครื่องบิน ฮัลโหลอันเดี๋ยวนี้อยู่อัน หยังก่อเขาเอิ้นหยังก่อ อยู่ Roi Et อยู่อันบขส.
บขส.
Roi Et
อย่าบอกว่าจุงเพเด้อ
เอาลุงหลาดนั่งมานำเด้อ อีน่า นะ เอาลุงหลาดนั่งมาเป็นหมู่นำ เออ เอาลุงหลาดอยู่บ้านแคนบ่ ตอนนี้อยู่บ้านแคนติ ผู้ใดอยู่ อ๋อเจ้าบอกเจ้าสิมาผู้เดียวสิ
นอนอยู่เฮียนนอน นอนอยู่
แล้วเราอยู่บ้านแค่แล้วนอนเป็นหมู่เจ้า
เองเอามาคนเดียวเหมือนกัน
มาผู้เดียวไหวบ่
ไว้กับสายๆลงมา
ผู้รู้แม่มันวางสายแล้ว บ่เป็นหยังดอก อยู่กับบ้านเฮาเอง
มันบ่รู้เรื่อง
ฮัลโหล ฮัลโหล
มาฮอด Roi Et แล้วเด้อ แล้วแต่จะมาตอนไหน เอาที่เจ้าสะดวกขับรถสะดวกสะดวก เด้ ลูกหลานนอนเฮียนไอ้นิดเด้
แวะไปเอาก็ได้ตัว
แล้วแต่สิไปแวะให้หยัง
จากแถวหาย่านบ่มีหมู่
บ่อีหนูว่าย้านเจ้าบ่มีหมู่หั่นน่ะไปเอาเพิ่นก็ได้ ไปเอาลูกหลานก็ได้คันเจ้าบ่มีหมู่มา อืม แล้วแต่เจ้าแวะก็ได้เพราะสิมีหมู่มานำ
อืมพอมีหมู่มันเลิกแหม
แค่นี้ล่ะ บ่ต้องฟ้าวดอก
เออบ่ โอเคจบ ใช่ มาคือกินน้ำกันเลยเพราะว่ามันขมเพราะว่ากินบ่ได้
กินบ่ได้เลย เออบ่ได้ แม่นฟักทอง
ฮะ
ไม่เหลือเนาะฝากให้กินเนาะ
โอ้อาหวานเหรอ
เออไม่เหลือ
เออ
เหลือ
มือทอดมือนั่นก็
นั่น
เออทอดมือนั้นเอามาใส่ย่างลูกกินก็ได้ คือเอาฟักทอง
มาเอา
ฮะ
เจ้ามาเจ้ามี
ฮะ
เอามา
นั่นบ่เป็นหยัง อืม
เอาขนมมาล่ะ
บ่
เออบ่กินแต่สอง เอ้ยนี่น่าจะขนมอยู่
เออแม่นอยู่ ในกระเป๋า
อืม อืม มันบ่ร้อนมีโอวัลติน ค่ะ
มี
เอ้ยโอวัลตินข้างสัน โอวัลติน
เดี๋ยวเราส่งให้
อืม
คิดพ้อขนม
บ่หวานเด้
เอาบ่บาน ใส่น้ำตาลใส่นมมา
ใส่นมเดี๋ยวค่อยใส่เองเนาะ
กูข่อยกินสิ่งอย่างยากแต่ว่า บ่เปลือง <laughs> แล้วหน้าเพิ่นสิไปเอาลุงลาบบ่
จัก
ใส่ซ้ำนี่มันคือสิเป็นยาย้อน
ทุกข่อยกินของแบบที่ว่าบ่ จัดแหม
โอ้ย3 เดือนก็บ่เบิดพวกกองเด้อนม
เอา
แม่นอยู่
กาแฟที่มันก็กินได้ตั้งสี่
ซองหนึ่งกินได้สี่เที่ย
สี่เทื่อ
ต้องกินหน่อย
แต่ว่ามันใส่อันนี้ได้
แต่ว่าข่อยนี่ กินเทลงจานแล้วบ่เหลือ
คอฟฟี่เมทจะใส่บ่
ใส่ มีมือบ่ค่อยหนาว แม่นบ่ มีมือบ่ค่อยหนาว
มันเที่ยวหนาวเที่ยวร้อนเที่ยวเช้าสองมื้อเปลี่ยนสามมื้อเปลี่ยน สลับไปสลับมาอยู่จั่งซี้ตลอด มันบ่หนาวต่อเนื่องยาว
ดีดีแล้วล่ะ
ห่าลางเที่ยก็เย็นอยู่สองมื้อห่าลางเที่ยก็เย็นอยู่สามมื้อแล้วก็มาร้อน
บ่าย 10 โมงถึง
เออ
เรียนกันไปถึงนั่น
แกงแกง
ของแถม
นี่ยังซ่า
ซ่า
อ๋อมันคือแก่แท้เนาะหั่นซ่า
อันนั้นมันจั่งบ่ขี้คร้าน กินแล้วมันจั่งดู อ่อนหลายมันขี้คร้านตั่ว
พวกนี้บ่เคยขี้คร้านจักอย่าง บอก เอาให้เราจูนพร
น้ำขอน้ำร้อนเติมแหน่ ขอน้ำร้อนเติมแหน่ มันหวานไป
เนี่ยเจ้าของนี่เป็นผู้ใส่ยังหวานอยู่ติ
อืมใส่อีกน้ำร้อน
มันก็ล้นตัว
เดี๋ยวจะมาใส่ใหม่ก็ได้
เอา
เจ้าของใส่เองได้ติ
อืมแม่นอยู่อ่ะ กินข้าว กินบ่เมื่อกินไปเบิ่ง มันข้าวมา ฮะ
คุยกันหลาย
ฮะ
ออกตามผู้ดีจะเรียนว่าไง
อ๋อ
ตามเฮียน
อ๋อซ่าเขาเรียกว่าซ่าผู้ดีของดี ซ่ารัฐมนตรีกิน จ่ายตังค์กัน จะไหมนะ ของอีเกจักบาท
20 บาท
เอาขอจ่ายเลย ร้านนี้จะรบกวนนะ ขออีกน้ำเปล่า เดี๋ยวอายสิบ่มีกิน <laughs> ไปกินของเรา ขอบคุณค่ะ โอเคเหรอ ต้องใช่เลย
ตี 4 ครึ่งล่ะ
เดี๋ยว เขานอนเลยเสียชีวิต อืม เพราะหา ไม่ได้ ไม่ถึงเรื่องเลย เขาก็ละคืนอ่ะ เมื่อวาน ถือว่าเยอะ เออ ไม่ได้เรื่อง